สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแดกทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูการแข่งขันเนี่ยของเราบรรดาลาดกระบังนะครับในรายการลาดกระบังแดก 2013 ครับคู่นี้เป็นคู่ชิงอันดับ 3 ครับ
เอาละครับมาดูครับ ที่ 3 กับที่ 4นี่แตกต่างกันเยอะนะครับที่4นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ
ในรุ่น bracket 19วิ เป็นการพบกันระหว่างอีซูดีแม็กครับกับ
ที่ 3จะมีถ้วยรางวัลนะครับ
มิตซูเนี่ย
ไปแล้วครับมาดูครับ
สีสันน่ากินมากๆเลยสำหรับมิตซูฝั่งโน้นนะฮะ
69กับหมายเลข22ครับใครจะได้ผ่าน
เดี๋ยวมาดูที่เวลาครับสำหรับ bracket 19วิครับในรุ่นนี้เนี่ย
ใครจะได้ที่ 3 ไปนะครับ
ยาวๆครับ เวลาหยุดอยู่ที่ฝั่งไหนเดี๋ยวดูครับ
และดูเวลาครับ
โป๊ะเชะครับ
เรียบร้อยครับเป็นหมายเลข
กินเรียบร้อยครับหมายเลข 69ครับ
69 นะครับ 18 8 18 6 7 7 นะครับกับ18
คว้าแชมป์อันดับ 3 ไปครองเนี่ย
6 มาดูให้ที่ 1ครับ
มาดูครับคู่ชิงอันดับหนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างโตโยต้ายาริสกับอีซูโรดิโอ
107 กับ 1115ครับ ไปนะครับ
ลาลิสออกตัวไปก่อนเนี่ยทดเวลาแล้วออกตัวไปแล้ว
ลงออกครับ รอนิดหนึ่งแล้วไปครับ
อีซูโรดิโอจะเป็นยังไงครับ
มาดูครับ
เวลาไปเส้นเท่านั้นครับในรุ่น bracket 19วิเนี่ย
ใครจะได้ที่ 1ในรุ่นแบล็กเก็ต19 วินาทีครับ
จะเป็นยาริสหรือจะเป็นโรดิโอเดี๋ยวมาดูครับ
เวลาจะหยุดอยู่ที่
โอเจโอ้โหยาริสครับ
โอ้เรียบร้อยครับเป็นหมายเลข
19.361 ครับยาริสครับ
107ครับ 19301กับ 19361ครับ
ส่วนอีซูโรดิโอครับ 19.301 ครับ
107ครับรับอันดับ 1ไป
ไปมาแค่อีซูโรดิโอคว้าอันดับ1ไปครองยาริสคว้าอันดับ 2 ครับ
1115 ได้อันดับ2 แล้วก็6
การแข่งขันในรุ่นต่อมานี่ฮะเป็นการแข่งขันในรุ่นเบนซินความจุไม่เกิน 2,000 ซีซีรุ่นนี้เป็นการพบกันระหว่างมิตซูอีคาปะทะกับ มิตซูตัวที่เป็นกล่องไม่ขีดเนี่ยดูครับเดี๋ยวมาดูครับมันที่เวลาครับ402 เมตรครับใครจะเข้าก่อนใครครับในรุ่นเบนซินความจุไม่เกิน 2,000 ซีซีนะครับ โอ้โหเวลาอยู่ที่ครับโอ้โหอีคาครับ 15.12 เนี่ยส่วนมิตซูอีกคันหนึ่งนะครับ 16.35 ครับ คู่ชิงอันดับหนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างนิสสัน200 เด็กสีแดงพบกับ มิตซูอีโวเนี่ย คู่นี้ภาษีน่าจะเป็นอีโวนะครับ ออกตัวชิงไฟดีกว่าครับ EVO ครับออกนำไปแล้วครับ200จะไล่ชันไหม เรียบร้อยครับช่วง200เมตรครับ EVO ยังนำอยู่ครับ200เมตร EVO ยังนำอยู่200สงสัยจะไล่ไม่ทันแล้วโป๊ะเชครับเดี๋ยวมาดูที่เวลาครับเวลาอยู่ที่ 14.932 ครับ EVO ครับคว้าอันดับ1ส่วน200ในคว้าอันดับ2มาดูการแข่งขันครับในรุ่นนี้ครับ 1,500 NA ครับ เกียร์ธรรมดาครับ เดี๋ยวมาดูครับรุ่นนี้มีรถ3คันครับใครทำเวลาดีสุดอันดับ1แย่สุดอันดับ2และห่วยสุดอันดับ3ครับ นี่ฮอนด้าแจ๊สครับทำเวลาอยู่ที่ 18.027 ครับส่วนทางยาริสครับออกตัวชิงไฟฟาวนะครับ สงสัย ยาริสจะคว้าอันดับ3นะครับเนื่องจากฟาวไปแล้ว เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งคันครับกับ Honda Civic ครับ คันนี้หัวใจน่าจะเป็น B16 ครับคันสุดท้ายครับในรุ่น โอ้แน่นอนครับไม่ใช่ B16 ครับขอโทษทีครับ คันนี้เป็น D15 นะครับ D15B ครับ ความจุไม่เกิน 1,500 ครับ เดี๋ยวมาดูกันที่เวลาครับ จะทำเวลามาเป็นอันดับที่เท่าไหร่ โอ้โหแน่นอนครับ 17.624 ครับ ขยับรุ่นแห่งความมันครับมาชมการแข่งขันครับ ยังอยู่กันต่อครับกับลาดกระบังกระชับมิตรแดก 2013 รุ่นนี้เป็นรุ่น RB and JZ Engine ไม่จำกัดความจุนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้เป็นคู่ชิงอันดับ 3 ครับเป็นการพบกันระหว่างเซฟิโล หัวใจ RB ปะทะกับนี่เลยครับโอ้โหเลโทคลาสสิกมาสดๆถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็น RT หรือเปล่า แต่แน่นอนครับว่าตอนนี้เซฟิโลกินยาวๆครับ เรียบร้อยครับกำชัยไปได้ครับคว้าอันดับ 3 ไปครอง นี่เลยครับคู่ชิงอันดับหนึ่งครับเป็นการเจอกันระหว่าง สังกัดดิสทูบนะครับ ไม่มีใครยอมใครโอ้โห ได้ใจจริงๆครับ หาสีเป็นต่อรู้สึกว่าเขาบอกว่าทาง track A ครับสีฟ้านี่แหละครับเขาบอกตัวเต็งครับ ใครจะเชื่อเดี๋ยวมาดูครับเวลาจะเป็นอย่างไร และจะเป็นอย่างที่เขาบอกหรือไม่อันดับหนึ่งครับ เซฟิโลจะไหวไหมโอ้โหของท่วมเลยครับ ทั้ง track A และ track B ครับมาดูช่วงชิงไฟ60ฟุตแรกครับโอ้โหเซฟิโลออกตัวชิงไฟได้ดีกว่าครับ อ้าวยังไงโอ้โห ยาวๆครับยิงยาวๆครับดึงยาวๆครับทาง track A ครับ ไกลเลยครับเวลาอยู่ที่โอ้ย 110 ส่วนทาง track B ครับเวลาทะเลเลยครับรู้สึกว่ารถจะมีปัญหานะฮะสำหรับการแข่งขันในวันนี้ครับ เรียบร้อยครับ RB and Jason Engine ครับ แห่งความมันครับ 1,500 Open ครับทาง track A ครับ Honda Civic จาโตครับวางเครื่อง D15B ปะทะกับ Toyota New Vios เครื่องยนต์ 1NZ รู้สึกว่างานนี้ Honda ครับ D15B จะกินเครื่อง 1NZ ครับ ดึงยาวๆครับโอ้โห2ลำรถครับ แน่นอนครับ Honda ครับ เรียบร้อยครับ 17.599 คว้าแชมป์ไปได้ครับอันดับ 3 ครับ Honda คว้าอันดับ 3 ครับ มาดูคู่ชิงอันดับ 1 ครับคู่นี้โอ้โหมิตซูครับทาง track A ครับคันนี้วางเครื่อง 4E ครับเครื่อง 1,300 4E เซตโบ ส่วนทาง track B ครับเป็น Toyota New Vios เครื่องยนต์เดิมครับ 1NZ ความจุ 1,500 NA เจอเทอร์โบครับ มิตซูนี่ NA นะครับคันสีชมพูโอ้เป็นยังไงโอ้ boost ยังไม่ติดหรือไงโอ้ย boost ติดแล้วจะไล่ฉันไหมวีออสยังดึงอยู่ NA ยังนำอยู่มิตซูขึ้นไปแล้วประกบคู่แล้วเดี๋ยวมาดูกันที่เวลาครับโซเซครับคู่นี้โอ้โห 4E ขึ้นแล้วโอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับมิตซูแลนเซอร์ครับคันสีชมพูครับคว้าแชมป์ไปได้ครับอันดับ1ครับส่วนนิวยอร์กครับอันดับ2เปลี่ยนอารมณ์มาดูครับการแข่งขันในรุ่นดีเซลครับ อีกหนึ่งรุ่นแห่งความมันครับกับงานลาดกระบังกระชับเมตรแดก 2013 คู่นี้เป็นคู่ชิงอันดับ3ครับเป็นการพบกันระหว่างอีสุดากอน รถคอกนะฮะ ทาง track A ครับส่วนทาง track B ครับเป็นอีสุดีแม็กนะครับเครื่องของมันเร็ว 2005 ครับ หัวใจ 4JK 60 ฟุตแรกจะเป็นอย่างไรครับใครออกตัวนำมีสิทธิ์แน่นอนครับยังไงหลับไฟเหรอทางฝั่งนู้นโอ้โหดากอนดึงยาวๆครับกินนิ่มๆเชือดนิ่มๆเป็นผลครับ เจอรถแผงครับอีซูดากอนครับยกเข้าเส้นไปเลยดีกว่า อันดับ3ครับเรียบร้อยครับ เกิดการอุบัติเหตุขึ้นมาทันทีครับเมื่อไฟมีปัญหาเวลาไม่เดินงานนี้ยกประโยชน์ให้กับทางจำเลยครับแข่งใหม่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าดากอนจะยังเอาชนะดีแม็กได้อยู่หรือเปล่า เมื่อเครื่องยนต์ดากอนครับเป็นเครื่องยนต์ไดเรกครับปั๊มสายเครื่องยนต์ 2008 ต้องขึ้นมาปีนเกลียวครับเล่นกับเครื่องยนต์ของมาเร็วครับหัวใจ 4JK ความจุ 2,500 cc เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ จะเป็นใครครับในคู่นี้มาแก้มือกันครับโอ้ยไฟเดินแล้วครับ โอ้ยออกตัวชิงไฟดีกว่าอีกแล้วครับสำหรับอีซูดากอนครับ โอ้โหตามคาดครับ แน่ๆครับควันดำควันท่วมแบบนี้ เครื่องยนต์คอมมันเร็วรู้สึกว่าจะทำมาน้อยหรืออย่างไรครับ เจอปั๊มสายเรียบร้อยครับอีซูดากอนครับเอาชนะไปด้วยเวลา 15.381 วินาที สำหรับนี่ครับคือภาพบรรยากาศนะฮะสำหรับเพื่อนๆชาวลาดกระบังนะครับรวมถึงชาวเรโชคลับนะครับ มากมายครับวันนี้คร่าวๆจากหางบัตรครับ ผู้ชมครับกว่า 200 คนเลยนะครับ มากระชับมิตรกันเยอะเลยทีเดียว หวังว่าโอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับคงได้เจอเพื่อนๆกับเขาเหล่านี้อีกแน่นอน คึกคักครับ